อย่าให้ใครมาบอกลูกว่า ลูกทำนั่นทำนี่ไม่ได้ เมื่อลูกมีความฝัน ลูกต้องปกป้องมัน คนที่ทำอะไรไม่ได้ เขาจะบอกว่าลูกก็ทำไม่ได้ด้วย แล้วถ้าลูกต้องการอะไร จงเอามาให้ได้
One day you leave this world behind. So live a life you will remember.
สวัสดีทุกคน เราชื่อบีบีบัง ตอนนี้เรามาเรียนหนังสือที่ออสเตรเลียนะคะ ก่อนที่เราจะบินมาที่นี่เราไปบวชชีมานะทุกคน ดูสิ ไม่มีผมเลย เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลย เราได้ศึกษาธรรมะ ได้อยู่กับตัวเอง ได้ปฏิบัติธรรม หลังจากนั้นเราก็สึกออกมาแล้วบินมาเรียนหนังสือที่นี่เลย ค่ะ เมื่อถึงเมลเบิร์นก็ไปเช็คอินกันเลยนะคะ แล้วก็ไปช้อปปิ้งกันค่ะ แล้วก็ไปเจอหวีค่ะ แม่ชีเจอหวีนะคะ อาจารย์ลืมไปว่าตัวเองไม่มีผม หลังจากนั้นเราก็เติมพลังกันนะคะ แล้วก็หางานค่ะ อันดับแรกที่มาอยู่ที่นี่นะคะ เราต้องหางานค่ะทุกคน ขออนุญาตทุกคนพากย์เสียงเป็นภาษาอีสานบ้านบีบีบองเด้อค่ะ งานแรกที่บีบองได้คืองาน Kitchen Hand ก็คือผู้ช่วยเชฟค่ะ All around all around แปลว่าจังใดก็คือผู้ช่วยเชฟทั่วไปค่ะเฮ็ดตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยค่ะ ตอนนี้บีบองก็กำลังสิเดินเข้าไปหลังร้านค่ะ เป็นร้านอาหารราเมงนะคะ ร้านอาหารราเมงแต่เป็นเจ้าของคนจีนค่ะ บีบองเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหม่องเฮ็ดงานบีบองก็เป็นหลังครัวเด้อจ้า มานี่อันดับแรกเราก็มาตอกไข่ค่ะพี่น้อง เอาตอกเข้าไป 1 2 3ตอก เอา1 2 3ตอกนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาปั่นนะคะ ปั่นใส่เครื่องปั่นค่ะ ร้านนี้มีเครื่องปั่นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็แพ็คให้เรียบร้อย เอาใส่ตู้เย็น เอาหอมค่ะ มาปอกหอมค่ะ ทั้งฮ้องทั้งไห้ เอาบักพริกอีกบัดนี้ บักพริกกะแช่เย็นบัดเนี่ย แช่เย็น แข็งกะแข็ง โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง หั่นกะหั่นยาก โอ้ยเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นเนื้องัวเด้อค่ะ ค่ะ มาเบิ่ง โอ้ย มีแต่เลือดเป็นตาย้านแท้เนาะ โอ้ย กล้องล่ม โอ้ย สั่วสิได้คลิปแต่ละคลิปน่ะพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนี่มันมายากแท้เนาะ เอาพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมักซอยจุมาเบิ่งเด้อ เอาซอยจุ อายตอนใหญ่แน่เด้อ พอดีคำบ่น้อ ซอยจุ เอาซอยเข้าไป โอ้ย ซอยไปก็เสียวมือไปเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ใช้มีดใช้หยังก็ระมัดระวังแหน่เด้อ ผู้ใดบ่เคยใช้มีดก็มาได้เป็น Kitchen Hand ก็ได้ใช้เด้อค่ะ จำเป็นที่จะต้องใช้ค่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็ชินนะคะพ่อแม่พี่น้องฝึกทุกมื้อนะคะ ค่ะอ้าวก็หั่นไปอ้าวค่อยๆหั่นไปทีละนิดทีละหน่อยเด้อค่ะอ้าวไปจัดไปค่ะอ้าวเรียบร้อยค่ะโอ๊ยจ็อบนี้เรียบร้อยอ้าวแพ็กใส่ตู้เย็นค่ะผู้ช่วยเชฟก็แต่ละร้านก็บ่คือกันเด้อค่ะพี่น้องแล้วแต่เชฟเพิ่นสิให้เฮ็ดเด้อจ้ะร้านนี้ก็เป็นร้านราเมงก็เตรียมวัตถุดิบต่างๆภายในร้านให้เชฟเพิ่นเอาไปผัดเอาไปทอดเอาไปแกงเด้อจ้ะอันนี้บ้องก็กำลังเฮ็ดแครอทเด้อค่ะเพราะอาแกละมาฝะอยากให้เธอได้กินผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินแข็งแรงเอ้าบ่ต้องกินก็แข็งแรงพะนะ กินเนื้อเอาซั่นน่ะอ้าวบัดนี้ก็มาใส่เครื่องเด้อค่ะปอกเสร็จแล้วก็มาใส่เครื่องอยู่นี่ก็ดีแน่ค่ะมีเครื่องทุ่นแรงค่ะ จะออกมาเป็นแนวนี้ค่ะ ออกมาเป็นแนวนี้มือเราก็สิส้มเบิดเบิ่งน่ะสีสันสดใสค่ะบัดนี้เราก็มาเห็นบัดเนี่ยกะหล่ำปีพ่อแม่พี่น้องใหญ่หลายในกล่องมันน้อยเด้อค่ะแต่ว่าอันที่จริงมันใหญ่บัดนี้เราก็มาเบิ่งเคาน์เตอร์เด้อค่ะนอกจากเป็น Kitchen Hand เตรียมของในร้านแล้วก็ยังต้องมาขายช่วยเชฟอีกออลาวอีหลีเฮ็ดไปทั่ว เป็นเครื่องเคียงพวกราเมงน่ะค่ะ มีหลากหลายค่ะ เส้นนะคะเส้นบะหมี่อันนี้ก็เส้นอุด้งค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เครื่องปรุงเด้อค่ะเครื่องปรุงอุด้งค่ะสำเร็จรูป อันนี้ก็ บ่ยากค่ะน้ำซุปเรามีแล้ว อันนี้ก็เป็น น้ำซุปราเมงค่ะทุกคนอันนี้ก็เมนูเนาะค่ะเมนูของทางร้านค่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บซุอย่างเลยค่ะ อันนี้ก็เกี๊ยวซ่าค่ะเอาไปต้มเอาไปทอดได้เบิดเลยเด้อค่ะอันนี้ก็เทมปุระค่ะ มาเบิ่ง หม้อน้ำซุปเราเด้อค่ะอันนี้หม้อต้มค่ะหม้อต้ม น้ำเดือดแล้วค่ะนี่น้ำซุปเราเด้อค่ะ อันนี้ก็ หม้อทอดค่ะหม้อทอดเราอันนี้ก็กระทะ ร้อน อันนั้นก็เชฟเราเด้อค่ะอันนี้ก็ร้านค่ะภายในร้านอันนี้ฮอดยามขายแล้วเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เราก็ลวกเกี๊ยวเด้อค่ะพี่น้อง ลวกใส่ตั้งเวลาพู้นเดะอยู่นี่เขาตั้งเวลาอั่น เนี่ยเห็นบ่ อันนี้ก็ออกมาเป็นเมนูแต่ละเมนูโอ้เป็นตาแซ่บน้ำลายแตกโอ๊ย เสิร์ฟเรียบร้อย บัดนี้เมี้ยนร้านบัดเนี่ยโอ๊ยล้างถ้วย ล้างถ้วยก็พองนั่น เครื่องล้างก็มีเดะแต่ให้ข้อยล้างถ้วยล้างก่อนล้างด้วยซันไลต์ก่อนซันไลต์แล้วบัดนี้ก็มายัดใส่อั่นเครื่องบัดมือข้อยเด้อเหี่ยวเบิดแล้ว ถูกน้ำหลายจนเหี่ยว โอ๊ยไผผู้ใดว่าเฮ็ดงานอยู่นี่มันสบายพี่น้อง โอ๊ยอยากร้องอยากไห้ ค่ะ ตอนนี้บีบ๊องก็ถึงห้องแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้บีบ๊องก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะคะ ค่ะสำหรับคลิปหน้าบีบีบ๊องจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไร ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้บีบ๊องนะคะ ช่วยกันกดติดตามบีบ๊องด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ทุกคนบีบีบ๊องขอไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย